Reuters เครื่องมือจับการเทขายของเจ้ามืออย่างรุนแรงปี 2020 กำลังส่งสัญญาณอีกครั้ง ตัวบ่งชี้ทางเทคนิคที่ทำนายการเทขายบิตคอยน์อย่างกระทันหันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 ส่งสัญญาณเตือนอีกครั้งโดย Ki-Young Ju ผู้ก่อตั้งเครื่องมือวิเคราะห์คริปโตคริปตาฉวนได้ทวีตเตือนว่าตัวบ่งชี้ BTC Exchange Whale Ratio 72 HMA กำลังพุ่งสูงถึง 90% ซึ่งมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 Ki-Young Ju กล่าวถึง Whale Dumping หรือการเทขายของวาฬที่วัดจากการฝากเงินของนักเทรดบิตคอยน์รายใหญ่ที่เรียกว่าวาฬหรือเจ้ามือในวงการการเงินซึ่งเหล่าวาฬจะทำการเทรดอย่างลับๆรวมไปถึงตัวตนของพวกเขาที่ไม่มีใครรู้จักแต่การติดตามการเคลื่อนไหวของกระเป๋าเงินของวาฬจะช่วยให้ข้อมูลว่าผู้ถือบิตคอยน์และคริปโตเคอเรนซีรายใหญ่กำลังทำอะไรอยู่ และการเทรดของเขาจะส่งผลกระทบต่อตลาดอย่างไรคริปตาฉวนใช้ตัวบ่งชี้ 2 ตัวเพื่อตรวจสอบว่าวาฬทิ้งเหรียญของพวกเขาอย่างไร โดยตัวที่ 1 คือเครื่องมือ All Exchange Inflation 24 ชั่วโมง MA ที่คำนวณจำนวนการฝากบิตคอยน์โดยเฉลี่ยในแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนคริปโตทั้งหมด และตัวที่ 2 คือเครื่องมือ Exchange Whale Ratio ที่คำนวณธุรกรรมไหลเข้า 10 อันดับ Ki-Young Ju อธิบายว่าตัวบ่งชี้ Exchange Whale Ratio จะมีอัตราส่วนที่สูงกว่า 85% เมื่อราคาพุ่งปลอมหรือวาฬเตรียมที่จะทิ้ง ขณะที่ในตลาดขาขึ้นอัตราส่วนนี้จะอยู่ในระดับต่ำกว่า 85% จากภาพด้านล่าง Exchange Whale Ratio ของ Bitcoin ตอนนี้อยู่ที่ระดับ 0.90 หรือ 90% ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเหล่าวาฬอาจเตรียมเทขายครั้งใหญ่ โดยครั้งล่าสุดที่อัตราส่วน Exchange Whale Ratio อยู่ในระดับดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมปี 2020 เมื่อบิตคอยน์ร่วงลงมาแตะระดับ 4,000 ดอลลาร์จากระดับ 9,000 ดอลลาร์ตามข้อมูลจาก CNBC และเครื่องมือดังกล่าวก็อยู่ในระดับ 85% เมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนปี 2018 ที่บิตคอยน์ร่วงจาก กดอ่านข่าวเครื่องมือจับการเทขายของเจ้ามืออย่างรุนแรงปี 2020 กำลังส่งสัญญาณอีกครั้งต่อที่ Siamblockchain